ตามรายงานล่าสุดอัตราเงินเฟ้อ US PCE ได้ต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้ถึง 0.3% ซึ่งอาจบ่งชี้ถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า จะเกิดอะไรขึ้นบนโลก crypto ในอนาคต วันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์มืออาชีพคนไหนที่กำลังมองหาการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนบนโลก crypto เคอเรนซีวันนี้กระดานเทรด CoinEx Exchange ระดับโลกมีสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า673สินทรัพย์ให้เพื่อนๆได้เลือกลงทุนแบบกระจายความเสี่ยงกันแบบจุใจฝากง่ายถอนง่ายต้อง CoinEx และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่าดัชนีราคาค่าใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือที่เรารู้จักกันในนามของ PCE ซึ่งใช้ในการคำนวณอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาได้เพิ่มขึ้น 0.3% ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการประกาศของสำนักงานวิเคราะห์เศรษฐกิจสหรัฐตัวเลขดังกล่าวต่ำกว่า 0.4 ซึ่งเป็นไปตามที่นักลงทุนในตลาดคาดการณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้ ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาตัวเลข Core CPE ได้เพิ่มขึ้นมา 4.6% ซึ่งนับเป็นการชะลอตัวเล็กน้อยจากระดับที่เห็นในเดือนมกราคมข้อมูล CPE ภาคหัวขึ้นมาที่ 0.3% ต่อเดือนละ 5% ต่อปีในเดือนกุมภาพันธ์เทียบเท่ากับ 0.6% และ 5.3% ตามลำดับในเดือนมกราคมข้อมูลรายเดือนแสดงให้เห็นว่าราคาพลังงานได้ลดลง 0.4% ในขณะที่ราคาอาหารได้เพิ่มขึ้นมา 0.2% ซึ่งเป็นตัวเลขที่น้อยกว่าที่คาดการเอาไว้ราคาสินค้าเพิ่มเติมอยู่ที่ 0.2% ในขณะที่ราคาบริการเพิ่มขึ้นมา 0.3% แม้ว่าบางภาคส่วนจะประสบกับปัญหาภาวะเงินเฟ้อในระดับที่ต่ำลงแต่ภูมิภาคอื่นๆยังคงได้รับผลกระทบจากปัญหานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยที่พุ่งสูงขึ้นแต่จากข้อมูลของ Federal Reserve เจ้าหน้าที่กำลังมองไปข้างหน้าในขณะที่พวกเขาคาดการณ์ว่าค่าเช่าจะชะลอตัวลงตลอดทั้งปีแต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ระบุว่าพวกเขายังคงมุ่งมั่นที่จะลดราคาท่ามกลางวิกฤตการธนาคารในประเทศในปัจจุบันและคาดว่าอัตราเงินเฟ้อจะดำเนินต่อไปได้อีกว่าเป้าหมายของเงินเฟ้อนั้นอาจจะอยู่ที่ 2% ของเฟดในปี 2567 และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของ Bitcoin ที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานแลกเปลี่ยน crypto ยักษ์ใหญ่อย่าง CoinEx ตอนนี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 28,588 US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 0.67%ในฝั่งของสัญญาณทางเทคนิคตอนนี้เส้น MA 7 วันได้ทำการตัดผ่านยืนเหนือเส้น MA 30 วันในช่วงของกราฟ Time Frame 1 สัปดาห์ เรามาดูในฝั่งของเหรียญมีมยอดนิยมที่จะต้องจับตามองเป็นพิเศษสำหรับเหรียญมีมในวันนี้เรายังคงมองว่า Baby Doge ยังคงเป็นเหรียญมีมที่จะต้องจับตามอง ตอนนี้ล่าสุด Baby Doge เองมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 2772 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 8 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา Baby Doge ได้บวกเพิ่มขึ้นมาแล้วถึง 12.72% และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ